นี้ถูกต้องเลยนะคะ เอาใจคนรักสัตว์กันบ้างดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เขาจัดงาน Chiangmai Pet Fair สองพันยี่สิบสอง Back to Chiangmai Pet Fair สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สี่ ค่ะ งานของคนรักสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ ที่บริเวณเชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ ผู้ที่ชื่นชมสัตว์นานาชนิด ต่างยกขบวนกองทัพสัตว์เลี้ยงมาโชว์ตัวกันเลยนะคะ ในงานการจัดงาน Chiangmai Pet Fair สองพันยี่สิบสอง Back to Chiangmai Pet Fair สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สี่ งานของคนรักสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือกันอย่างคับคั่งค่ะ ต้องดูกันดีๆนะ ดูที่สัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ใช่ดูที่นางแบบถือสัตว์เลี้ยงนะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ผู้ที่ชื่นชอบสัตว์ค่ะ ก็สามารถที่จะไปชมความน่ารักของบรรดาเหล่าเซเลบค่ะ พร้อมกับชมแฟชั่นโชว์ Exotic นะคะ Lovely Place Eight Lovely West นะคะ เปิดตัวสัตว์เลี้ยงเทรนด์ใหม่ สิงโตขาวคู่จิ้นค่ะ แฮรินและเอราค่ะ แพะแคระสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก กระแสแรงแห่งปีเลยค่ะ พบกับกู๊ดบอยนะคะ สุนัขโกลเด้นขี้เล่นอารมณ์ดี การโชว์ของน้องข้าวนึ่ง น้องข้าวซอยค่ะ การประกวดแมวทุกสายพันธุ์ การประกวดแฟนซีสุนัข น้องสุนัขฮักยี่เป็งด้วยนะคะ เข้ากับเทศกาลในช่วงนี้มากๆเลย งูด้วยค่ะ งูหลากหลายสายพันธุ์นกฮูกนะคะ ที่นำมาจัดแสดง พร้อมช็อปสินค้าในราคาสุดพิเศษมากมายตลอดทั้งงาน งานนี้คนรักสัตว์ไม่ควรพลาดนะคะ งานก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึง หก พฤศจิกายนนี้ที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ
ครับมีกบด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับคนรักสัตว์หลากหลายมากเลยสำหรับสัตว์นานาชนิดนะครับที่นำมาจัดแสดงมาให้ดูกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่